สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครเว็บไซต์ LOTTOVIP นะครับ ซึ่งจะเป็นเว็บในการซื้อหวยนะครับออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลนะครับ หวยลาว หวยหุ้น หวยยี่กี่ แล้วก็หวยนิเคอินะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีในในการที่จะ ลงทะเบียนนะครับ หรือว่าสมัครในการที่เราจะซื้อเนี่ยทำยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับให้เราไปที่ ไลน์ นะครับ แล้วก็นะครับไปที่ แอดเพื่อนนะครับ แอดเพื่อนตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ไปค้นหา ไอ ดี นะครับ ไปที่ ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้นะครับ ใส่คำว่า แอด ข้างหน้านะครับ เราไปที่ Lotto นะครับ T O วี ไอ พี นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลข สองศูนย์ เข้าไปนะครับ Lotto วี ไอ พี สองศูนย์ นะครับ จากนั้นกดค้นหานะครับ จะเห็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการเพิ่มเพื่อนนะครับ อ่า เราทำการแชทนะครับ จะเห็นนะครับ ลิงก์นะครับในการสมัครขึ้นมาทันทีนะครับ หรือว่าจะพูดคุยอะไรก็ได้นะครับในนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทางแอดมินนะครับ จะทำการคุยกับเราเองนะครับ ตรงนี้นะครับ คือถ้าเราอยากสมัครจริงๆเนี่ย เราเข้าไปที่ลิงก์ด้านบนก่อนได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการสมัครให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้าไปที่ลิงก์ที่เขาส่งให้ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ แต่ก่อนที่จะใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเขาจะมีการรับซื้อหรือรับแทงเนี่ย หวยรัฐนะครับ ก็คือรัฐบาลบาทละเก้าร้อย อันนี้เป็นเลขสามตัวนะครับ ส่วนหวยยี่กี่หวยฮานอยเนี่ยบาทละเจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นเลขสามตัว แล้วก็หวยชุดลาวเนี่ยชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เรามาดูด้านล่างนะครับ อัตราการจ่ายสูงสุดนะครับ เลขสามตัวบนนะครับ บาทละเก้าร้อยนะครับ สามตัวโต๊ดบาทละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็สามตัวล่าง สามตัวหน้านะครับ บาทละสี่ร้อยห้าสิบ ส่วน สองตัวบนนะครับ กับสองตัวล่างเนี่ยบาทละเก้าสิบนะครับ ส่วนเลขวิ่งบนเนี่ยจะอยู่ที่ บาทละ สามจุดสองศูนย์ สตางค์นะครับ แล้วก็เลขล่างนะครับอยู่ที่ สี่จุดสอง บาทนะครับ อ่า ถ้าเป็น หวยยี่กี่หวยหุ้นหวยฮานอยนะครับ จะจ่ายสูงสุดที่บาทละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าตัวโต๊ดก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็สามตัวหน้าหลังนะครับ สามตัวล่าง แล้วก็สามตัวหน้านะครับ อ่า ก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ หวยชุดล่างนะครับ ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ สี่ตัวนะครับ จ่ายที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท นะครับ ส่วน สาม ตัวตรงอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับ แล้วก็ สี่ ตัวโต๊ดอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ สาม ตัวโต๊ดอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ สอง ตัวหน้านะครับ สอง ตัวหน้าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ สอง ตัวหลังอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มในการ สมัครกันเลยนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นทุกคนมีเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะครับ หลังจากที่เราใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอาแป้นตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็มาที่ช่องถัดไปนะครับ หรือว่าเราจะจิ้มที่หน้าจอก่อนก็ได้นะครับ เพื่อให้แป้นมือถือตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็มาจิ้มที่ กรุณากรอกตัวเลขสี่ตัวที่เห็นทางภาพนะครับ ของผมเนี่ยผมเห็น เจ็ดแปดศูนย์เก้า นะครับ ของทุกท่านเนี่ยอาจจะเป็นเลขอื่นนะครับ ให้ใส่ตามที่ทุกท่านเห็นนะครับ อย่าใส่ตามวิดีโอของผมนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการกดปุ่มคำว่าถัดไปนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้ายังไม่เห็นนะครับ ให้จิ้มตรงหน้าจอนะครับ บนพื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มากดคำว่า ถัดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะพา เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาอยู่ที่หน้าสมัครนะครับ โดยการสร้างบัญชี step ที่สามนะครับ อ่า ตรง user เนี่ยเราจะใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าจะใส่เป็น user ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็น user ดูก่อนนะครับ ว่าได้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ ผมทดลองดูแล้วว่า ถ้าใส่คำว่า lotto สองหนึ่ง เข้าไปเนี่ย เห็นไหมครับว่ามีคนใช้แล้วนะครับ ทางที่ดีนะครับ ให้เราใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์แทนดีกว่า จะได้จำง่ายนะครับ โอเคนะครับ พอเราใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาตั้งรหัสผ่านนะครับ ก็คือ password นั่นเองนะครับ เมื่อเราตั้งช่องแรกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปตั้งช่องที่สองนะครับ ให้เหมือนกันกับช่องรหัสผ่านช่องแรกนะครับ หลังจากที่ใส่รหัสผ่านทุกอย่างครบแล้วนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มถัดไปนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมี รหัสผู้ใช้นะครับ แล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ จดไว้ก่อนก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่าเราใช้ชื่ออะไรในการสมัคร แล้วก็รหัสผ่านอะไรนะครับ เป็นการ การลืมนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ให้กดออกตรงเครื่องหมายกากบาทด้านบนนะครับ มุมซ้ายตรงนี้นะครับ บนมุมซ้ายนะครับ เมื่อออกมาแล้วนะครับ ให้ทำการนะครับ ไปดาวน์โหลดแอปนะครับ จะมีวิดีโอให้ดูอยู่นะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่า ดาวน์โหลดแอปยังไงนะครับ ให้ขอกับทางแอดมินได้นะครับ โดยที่พิมพ์ขอเลยนะครับ ขอวิธีการดาวน์โหลดแอปให้หน่อยครับ อะไรเงี้ยนะครับ ก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการสมัครคร่าวๆง่ายๆนะครับ ถ้าใครนะครับไม่อยากจะดาวน์โหลดแอปนะครับ สามารถใช้เบราว์เซอร์ Chrome ได้นะครับ อ่า หลังจากนี้ผมจะเริ่มทำการเพิ่มบัญชีเข้าไปนะครับ ก็คือบัญชีธนาคารที่เราจะเอาไว้รับเงิน แล้วก็ถอนเงินออกจากแอปนะครับ เข้ามาที่ Chrome ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ Lotto นะครับ วี ไอ พี นะครับ ดอท คอม เข้าไปได้เลย จากนั้นนะครับเข้าไปที่ชื่อผู้ใช้นะครับ ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ เข้าไป จากนั้นนะครับให้เราทำการใส่รหัสผ่านของเราเข้าไปนะครับ พอเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ ให้เรานะครับติ๊กเครื่องหมายถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ พอกดเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ ตัวเว็บไซต์เนี่ยเขาจะแจ้งว่าให้ให้เราบันทึกรหัสผ่านเลยไหมนะครับ บางคนอาจจะบันทึกไว้ก็ได้นะครับ กดบันทึกไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับเพิ่มบัญชีนะครับ บัญชีธนาคารของเรานะครับ ไปที่ด้านบนครับ ด้านบนมุมขวานะครับ ตรงสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วไปที่บัญชีธนาคาร จากนั้นนะครับเลือกบัญชีธนาคารนะครับ เลือกบัญชีธนาคารก็คือมีอยู่แค่ประมาณสิบกว่าธนาคารนะครับ โดยที่ผมจะบอกว่ามีธนาคารกรุงเทพนะครับ กสิกรไทย กรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ธนาคารอิสลามนะครับ ธนาคารเกียรตินาคิน ธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์นะครับ ธนาคารธนชาต ธนาคารทิสโก้ ธนาคารทหารไทย ธนาคาร ยู โอ บี นะครับ ก็มีธนาคารรองรับเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าของใครเป็นออมสินก็ใช้ไม่ได้นะครับ แนะนำไปเปิดบัญชีใหม่ คือบัญชีที่เอาไว้รับเงินเนี่ย กับเอาไว้โอนเงินเข้าเนี่ย เป็นบัญชีเดียวกันนะครับ ผมแนะนำเป็นกสิกรกับกรุงเทพ แล้วก็รองมาก็คือไทยพาณิชย์นะครับ อ่า ผมจะใช้เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ ในการรับเงินไว้นะครับ แล้วเราก็ทำการกรอกข้อมูลให้ครบเลยนะครับ ก็ชื่อนามสกุล หน้าบุ๊กแบงค์ของเรานะครับ แล้วก็เลขบัญชีนะครับ ยืนยันเลขบัญชีนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ข้อมูลหรือกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเพิ่มบัญชีนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรารอการตรวจสอบนะครับ ซึ่งการรอการตรวจสอบเนี่ยของผมเนี่ยรออยู่ที่ สามสิบเอ็ด คิวนะครับ เราก็รออยู่ตรงนี้นะครับ เราอาจจะ refresh นะครับ เลื่อนลงมา refresh หน้านะครับ การ refresh หน้านะครับ จิ้มมุมขวามุมบนตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมของตัวเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ refresh นะครับ จะเห็นว่าบัญชีของท่านได้รับอนุมัติแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมสามารถฝากเงินเข้าไปได้เลยนะครับผมจะดำเนินการฝากเงินเข้าไปนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะฝากเงินนะครับ ผมจะมาหาซื้อหวยดูก่อนนะครับ ผมก็ไปที่หน้าหลักนะครับ จิ้มไปที่หน้าหลักก่อนนะครับ ผมทำการ หาดูก่อนว่าเขาจ่ายเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไปที่ แทงหวยไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้หวยรัฐบาลไทยเนี่ยปิดแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวันที่สอง ของเดือนสามเดือนมีนานะครับ เหลือแค่หวยลาวนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่หวยลาวนะครับ อันนี้นะครับ จะมีห้อง วี ไอ พี ก็คือห้องหวยเด็ดนะครับ ในการซื้อหวยนะครับ ก็อาจจะมีแจ้งหวยอะไรต่างๆนะครับ ใครอยากเข้าไปก็กดต้องการนะครับ อันนี้ผมไม่นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะซื้อหวยลาวนะครับ เลขสามตัว สามตัวบน สามตัวโต๊ดด้วยนะครับ แล้วก็สามตัวกลับนะครับ สามตัวบน สามตัวกลับ ผมจะซื้อ เก้า สอง สาม นะครับ เดี๋ยวผมลบก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ทุกท่านไม่เข้าใจนะครับ ยกเลิกทั้งหมดไปก่อน เดี๋ยวผมลบทิ้งตรงนี้นะครับ ลบทิ้งก่อน เดี๋ยวทุกท่านไม่เข้าใจนะครับว่าทำยังไง โอเค เดี๋ยวเรากลับมาสู่หน้าหลักก่อนนะครับ หน้าหลักตรงนี้นะครับ เราก็ไปที่คำว่าแทงหวยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะเล่นหวยอะไรนะครับ ส่วน เวลานี้นะครับก็ ต้องได้เล่นหวยลาวนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีด้านบนสองแผงนะครับ กดเองกับเลือกแผงนะครับ ใครที่จะกดเองก็กดเองได้นะครับ ใครจะเลือกจากแผงก็เลือกแบบนี้นะครับ ไปที่กด เลือกจากแผงนะครับ มันจะมีแผงด้านล่างตรงนี้ให้นะครับ ศูนย์ ศูนย์ หน้าศูนย์ถึง ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ แล้วก็หน้าร้อย หน้าสอง หน้าสาม ไปเรื่อยๆนะครับ ให้กดเอานะครับ แต่ว่าวิธีสะดวกที่สุดของผมก็คือกดเลขเองนะครับ พอเรากดเลขเองเนี่ย เราจะรู้ว่าเราจะเอาอะไรบ้างนะครับ เช่นเลขสามตัวบนนะครับ แล้วก็ให้กลับด้วยนะครับ ผมจะใช้ จิ้มไปที่สามตัวบนนะครับ ให้เป็นแถบทึบอย่างนี้นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่สามตัวกลับนะครับ แล้วก็จะซื้อนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมาปุ๊บ เราก็พิมพ์ตัวเลขของเราเลยนะครับ เก้า สาม นะครับ เก้า สอง สาม นะครับ มันจะกลับให้เองนะครับ เป็นเลขกลับแล้วนะครับ หกตัวอยู่ในนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาเลขสองตัวด้วยนะครับ เลขสองตัว ผมก็จิ้มไปที่บน แล้วก็ล่างนะครับ แล้วก็กลับด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะมาใส่ตัวเลขด้านล่างนะครับ ใส่ตัวเลขผมใส่ สอง สาม เก้า สอง เก้า สาม อ่ะ ผมซื้อแค่นี้นะครับ ผมซื้อแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ผมจะซื้อเลขโต๊ดด้วยนะครับ เลขโต๊ดนะครับ ก็ เก้า สอง สาม นะครับ อ่า ผมซื้อแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ราคานะครับ มีอยู่แค่สองปุ่มนะครับ ใส่ราคาด้านบนมุมซ้ายตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะเลื่อนลงมานะครับ มาใส่ราคาตรงนี้ด้านล่างก็ได้นะครับ กดปุ่มคำว่าใส่ราคานะครับ จากนั้นเราจะเห็นหน้านี้นะครับ เราจะใส่ราคาแยกกันก็ได้นะครับ โดยที่จิ้มเข้าไปนะครับ แก้ไขราคานะครับ เช่นเป็น สิบห้า บาทอย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็จิ้มพื้นที่ว่างนะครับ จากนั้นนะครับจะเห็นว่าเลขยี่สิบสามเนี่ยจะถูกเพิ่มราคาไปแล้ว สิบห้า บาท ถ้าเราถูกนะครับ เราจะได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้คือบาทละเก้าสิบ แต่ถ้าเราอยากเพิ่มทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่มทั้งหมดนี้นะครับ สมมติว่าผมใส่เป็น ห้าสิบ บาทนะครับ จิ้มที่ ห้าสิบ บาทข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ เข้ามาทั้งหมดเลย ทุกตัวเนี่ยครับ จะจ่ายที่ ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าเราจะได้ ถ้าเราซื้อถูกนะ เราจะได้ สี่พันห้าร้อย นะครับ อันนี้คือ ห้าสิบ บาทนะครับ เลขโต๊ดเนี่ยเราจะได้ หกพัน นะครับ อ่า อันนี้ผมก็จะใส่ไป หนึ่งร้อย นะครับ เป็นแยกกันนะครับ อ่า ก็จะเป็นรวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับ ในการเล่นหวยครั้งนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราใส่ราคาเป็นที่พอใจแล้วนะครับ เราก็ไปทำการโอนเงินก่อน ทำการไปโอนเงินก่อนนะครับ โดยที่ออกจากตรงนี้นะครับ กากบาทตรงนี้นะครับ ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ย้อนกลับนะครับ จากนั้นนะครับ ไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าฝากเงินนะครับ ฝากเงินเราก็เลือกธนาคารนะครับ เลือกธนาคารที่เราจะโอนเข้าไปนะครับ เช่นกสิกรนะครับอ่าเราเลือกเป็นกสิกรก็ได้นะครับ เลือกเป็นกสิกรปุ๊บนะครับ เราทำการ Copy นะครับ Copy นะครับ คือยอดเมื่อกี้นะครับ ที่ผมจะโอนไปเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับ เราดูยอดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ไปดูที่ใส่ราคานะครับ เห็นไหมครับ ยอดข้างข้างล่างเนี่ยคือ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมจะทำการโอนเงินนะครับ เข้าไป หนึ่งพัน บาทนะครับ โดยวิธีการโอนเงินก็เข้าไปที่ฝากเงินนะครับ แล้วก็เลือกธนาคารนะครับ ผมเลือกเป็นกสิกรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะเข้าไปที่แอปของธนาคารนะครับ ตัวนี้เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ ที่ผมจะโอนเข้าไปไปที่กสิกรนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะเข้าไปที่แอปของธนาคารนะครับ ตัวนี้เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ ที่ผมจะโอนเข้าไปไปที่กสิกรนะครับพอผมล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ผมทำการฝากเงินนะครับ ไปที่โอนเงินนะครับ แล้วก็เลขบัญชีนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับแอปธนาคารของแต่ละท่านนะครับ ว่าใช้แอปตัวไหนน่าจะทำกันได้นะครับ ตัวนี้ผมทำการเลือกบัญชีของผม แล้วก็ทำการโอนเงินไปที่กสิกรนะครับ ใส่เลขบัญชีนะครับ พอใส่เลขบัญชีเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่จำนวนเงินนะครับ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมกดดำเนินการโอนเงินนะครับ ว่าตรงกันไหมนะครับผมกดต้องการนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราทำการโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับสลิปนะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในมือถือของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสลิปนะครับ ผมก็ทำการนะครับ มาที่แอปหน้าหลักเหมือนเดิมนะครับกดฝากเงินนะครับ แล้วก็เลือกธนาคาร เพราะว่าเวลาเราเข้ามาที่แอปใหม่เนี่ยสมมุติว่าเราเข้ามาที่เบราว์เซอร์ใหม่รอบนะครับ เราไปโอนเงินมาแล้วเนี่ย เราก็เข้ามาที่เบราว์เซอร์ใหม่ เราไปกดที่หน้าหลักของเราไว้นะครับ สมมติว่าเราไปที่แทงหวยปุ๊บ เรากดคำว่าหน้าหลักเพื่อให้ตัวหน้าเว็บเนี่ยมัน refresh นะครับ พอ refresh เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการนะครับ เข้ามาที่แจ้งเหมือนเดิม ฝากเงินนะครับ แล้วไปที่กสิกรนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่าเมื่อโอนเงินแล้วคลิกที่นี่นะครับผมโอนเงินแล้วนะครับ ผมคลิกที่นี่นะครับ จากนั้นนะครับผมเลือกธนาคารนะครับของผมนะครับที่โอนไปนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางการทำธุรกรรมนะครับ ผมโอนเป็น Mobile Banking แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้า Mobile Banking เนี่ยบางทีระบบ Error นะครับ แล้ว เขาตรวจสอบแล้วล้มเหลวนะครับ มันก็ให้เราแจ้งเข้าไปใหม่นะครับผมจะลองทำให้ดูนะครับ ถ้ามัน Error ผมจะแจ้งอีกครั้งนะครับ ผมจะเข้าไปที่ Mobile Banking นะครับ จำนวนเงิน หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็วันที่นะครับ เป็นวันที่สองนะครับ เดือนมีนานะครับ เวลาโอนนะครับ ผมก็จะใส่เป็นเวลา สิบสามห้าหนึ่ง นะครับ สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ จากนั้นผมจะยืนยันการแจ้งโอนเงินนะครับ เตือนว่ามีมีปัญหานะครับ ผมก็จะกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่งข้อมูลสำเร็จเรียบร้อยนะครับ จะขึ้นหน้านี้นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้น หน้ารูปแบบแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการยืนยันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือกรอกข้อมูลใหม่โดยใช้สลิปตัวเดิมนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปดูที่หน้าสถานะ การเติมเงินนะครับ จะเห็นว่ามีการรอคิวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับของผมตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลอง refresh ไปเรื่อยๆนะครับ refresh หนึ่งครั้งนะครับ เหลือหนึ่งร้อยแปดแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวทางแอดมินเขาจะตรวจสอบให้ว่า เราเนี่ย ทำการนะครับเติมเงินเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าต้องรอดูว่าเงินที่เราเติมมาเนี่ยมันตรงกับสลิปไหมนะครับผมจะ refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหลือเก้าสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวรอกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวผม refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลอง refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง ตรวจสอบข้อมูลให้เราอยู่นะครับ ว่าสถานะตรงนี้ขึ้นเป็นศูนย์คิวนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ เรารอมาประมาณสิบกว่านาทีนะครับ เงินก็เข้าเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นสถานะว่าเพิ่มเครดิตสำเร็จนะครับเรากด refresh ทีนึงนะครับ จะเห็นด้านบนนะครับว่ามียอดเงินเข้ามา หนึ่งพัน บาทนะครับ ให้เรานะครับกลับไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็จะเห็นยอดเงินคงเหลือนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ให้เราทำการนะครับ เข้าไปที่แทงหวยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่หวยของเรานะครับ เช่นของผมนะครับ อยู่ที่หวยลาวนะครับอ่าผมแทงไว้อยู่นะครับ อ่าผมไปใส่ที่ราคานะครับ ใส่ราคาตรงนี้นะครับ ผมใส่ราคาไว้แล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน นะครับ ก็ทั้งกลับทั้งบนและล่างนะครับ เท่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราใส่ราคาทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราทำการนะครับ กดส่งโพยนะครับ กดส่งโพยได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเรายังไม่กดยืนยันนะครับ เพราะว่าเราต้องเช็คก่อนว่าหวยของเราเนี่ยมันตรงไหมนะครับ ถูกต้องข้อมูลถูกต้องอะไรไหมนะครับ บนล่างสองตัว สามตัวบน แล้วก็เลขโต๊ดนะครับ เมื่อข้อมูลถูกต้องทุกอย่างนะครับ ให้เราทำการกดยืนยันแล้วก็ส่งโพย เมื่อข้อมูลทุกอย่างถูกต้องนะครับ ให้เราทำการกดยืนยันแล้วก็ส่งโพยตรงนี้นะครับ พอกดไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยมีคำว่าส่งโพยเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือส่งไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูยอดเงินของเรานะครับ ให้เราออกตรงนี้นะครับ พอออกมาแล้วนะครับ กดไปที่ย้อนกลับนะครับ อ่า เราไปที่หน้าหลักนะครับ ยอดเงินของเราเนี่ยก็จะหายไปนะครับ หนึ่งพัน บาท แล้วโพยของเราอยู่ไหนนะครับ เลื่อนขึ้นมาครับ ตรงนี้อยู่ที่คำว่าโพยหวยนะครับ อ่า จะเห็นว่าโพยของเราเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ เงินเดิมพันที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า ไปดูรายละเอียดนะครับ จะแยกให้ดูเลยว่า อ่า เราได้ราคาบาทละเท่าไหร่นะครับ บาทละเก้าสิบนะครับ อ่า ทุกตัวเลย โอเคนะครับ ก็ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราแทงไปแล้วนะครับ เราก่อนที่ยังไม่หมดเวลาในการรับซื้อเนี่ย เราสามารถคืนโพยได้นะครับ กดคืนโพยตรงนี้แล้วระบบเนี่ยจะทำการคืนเงินให้เราทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราก็มาทำการซื้อใหม่ก็ได้นะครับ สำหรับเว็บหวยตัวนี้นะครับ วิธีการจ่ายเงินออกเนี่ยก็ผมจะทำคลิปแยกไว้นะครับ ระบบก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ